สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ 20 อันดับพระหลักหมื่นที่อาจพบเจอตามบ้านนะครับ พระที่กล่าวมาทั้งหมดนี้อาจอยู่ในบ้านของท่านก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีพระอะไรกันบ้าง อันดับที่1นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดป่าหวาย สร้างปี 2465 นะครับ สภาพอย่างในรูปนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 บาทถึง 20,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเหรียญมีความคมชัดสวยมากกว่านี้ ก็อาจจะอยู่หลายๆหมื่นนะครับ อันดับที่2นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสายวัดเสือนะครับ สร้างปี 2482 นะครับ เหรียญนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 บาทถึง 20,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเหรียญมีสภาพสวยก็อาจจะได้ราคาแพงมากกว่านี้ครับ อันดับที่3นะครับเป็นเหรียญจอบใหญ่จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปี 2515 นะครับ เหรียญจอบใหญ่จอบเล็กนี้นะครับในกรณีที่สภาพสวยๆนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 30,000 บาทถึง 60,000 บาทนะครับ อันดับที่4ครับเป็นเหรียญอุปชากลักวัดอัมพวันนะครับ สร้างปี 2469 เหรียญนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 บาทถึง 25,000 บาทครับ อันดับที่5นะครับเป็นเหรียญปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดละหารไร่ปี 2519 นะครับ ในกรณีที่พระสวยๆนั้น ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 บาทถึง 18,000 บาทครับ อันดับที่6นะครับเป็นสมเด็จปกโพหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะครับ ในกรณีที่พระสวยๆนะครับไม่หักไม่บิ่นนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 บาทถึง 30,000 บาทครับ แล้วแต่ฟอร์มพระนะครับว่าสวยมากขนาดไหน อันดับที่7นะครับเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนวัดสุทัศน์นะครับ สร้างปี 2485 นะครับ สร้างเพื่อแจกทหารไปรบนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 บาทถึง 20,000 บาทนะครับ ในกรณีที่พระมีโค้ดนะครับ แต่ถ้าพระไม่มีโค้ดก็อาจจะไม่ถึงหมื่นนะครับ อาจจะอยู่ในเกณฑ์ 5,000 ถึง 8,000 บาทครับ อันดับที่8นะครับเป็นเหรียญแม่ทัพหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ สร้างปี 2511 นะครับ เหรียญนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 บาทถึง 20,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นบล็อกนิยมก็อาจจะมีราคาแพงไปกว่านี้อีกหน่อยครับ อาจจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 22,000 หรือ 23,000 ก็ได้ครับ อันดับที่9นะครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับ สร้างปี 2485 เหมือนกัน เหรียญนี้ในราคาเริ่มต้นนะครับ อยู่ที่ 10,000 บาทถึง 18,000 บาทนะครับ อยู่ที่ว่าบล็อกอะไรมีความนิยมมากน้อยแค่ไหนครับ อันดับที่ 10 นะครับ เป็นเหรียญหล่อเตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ เป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำสร้างปี 2505 นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 บาทถึง 35,000 บาทนะครับ ในกรณีพระสวยๆนะครับ แต่ถ้าพระไม่สวยก็ราคาลดหย่อนลงมานิดๆหน่อยๆครับ อันดับที่ 11 นะครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดไทยน้ำนะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อชุ่มเป็นคนสร้างนะครับ ใต้ฐานเอกลักษณ์ของเขาก็คือจะมีโค้ดชอช้างอยู่ใต้ฐานนะครับบางองค์ไม่ต่อโค้ดก็มีนะครับ ราคาเริ่มต้นในองค์ที่ต่อโค้ดนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 20,000 บาทถึง 40,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นพระที่ไม่ต่อโค้ดก็จะอยู่ในเกณฑ์ 10,000 บาทถึง 20,000 บาทครับ อันดับที่ 12 นะครับ เป็นเหรียญทรงผนวดรัชกาลที่ 9 สร้างปี 2508 นะครับ เนื้ออัลปาก้า ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 บาทถึง 25,000 บาทนะครับ อันดับที่ 13 นะครับ เป็นเหรียญปกไตรมาส 8 รอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เหรียญนี้ถ้าเป็นพระสวยๆราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 20,000 บาทถึง 40,000 บาทก็ได้นะครับ ในกรณีที่พระสวยๆนะครับ อันดับที่ 14 นะครับ เป็นพระคุณแผนกุบ้านกลาง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ พระคุณแผนกุบ้านกลางนี้มีมากมายหลายพิมพ์นะครับ แต่ละพิมพ์ก็แยกเอกลักษณ์แตกต่างกันไปนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 บาทถึง 25,000 บาทนะครับ แล้วแต่บางพิมพ์นะครับ แต่ถ้าเป็นพิมพ์ที่นิยมก็จะได้ราคาแพงมากกว่านั้นครับ อันดับที่ 15 นะครับ เป็นพระหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ สร้างปี 2505 นะครับ พระของหลวงพ่อทบนั้นนะครับ มีมากมายหลายราคานะครับ แต่พระที่เอามาลงไว้ในวิดีโอนี้เป็นพิมพ์หัวไม่ขีดกับพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับ สนนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 บาทถึง 15,000 บาทครับ อันดับที่ 16 นะครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อจ้อย วัดศรีอุทุมพรนะครับ สร้างปี 2499 นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 บาทถึง 15,000 บาทนะครับ ในกรณีที่พระสวยๆนะ แต่ถ้าพระมีชำรุดแตกหักหรือพระผ่านการใช้มา ราคาก็อาจจะลดหลั่นตามลงมานะครับ อันดับที่ 17 นะครับ เป็นพระหลวงพ่อโสธรนะครับ สร้างปี 2500 นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 บาทถึง 15,000 บาทนะครับ แต่ถ้าผ่านการใช้มา หรือพระมีชำรุดก็อาจจะราคาลดหลั่นตามลงมานะครับ อันดับที่ 18 นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดข้างบัวนะครับ ปี 2520 นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 บาทถึง 20,000 บาทนะครับ อันดับที่ 19 นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่น 4 นะครับ องค์นี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 15,000 บาทถึง 20,000 บาทนะครับ ในกรณีที่พระสวยๆ อันดับที่ 20 นะครับ อันดับสุดท้ายเป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะครับ สร้างปี 2513 นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญจังหวัดของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 บาทถึง 15,000 บาทนะครับ ในกรณีที่ภาพที่สวยและที่เป็นบล็อกนิยมนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เป็นบล็อกนิยมก็ราคาลดหลั่นตามลงมาครับ ครบแล้วนะครับทั้ง 20 อันดับพระหลักหมื่นที่มีโอกาสพบเจออยู่ตามบ้าน อยากให้ทุกท่านจดจำภาพจดจำราคาไว้ให้ดีนะครับ หากท่านใดมีพระตามที่ผมลงไว้ในวิดีโอนี้ส่งรูปมาทาง ID ไลน์ หรือรายละเอียดในวิดีโอด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เราบริการรับเช่าพระถึงบ้าน คลิปนี้หากเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน รบกวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ